Cause we could be immortals, immortals, just not for long.
เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Ragnarok ตำนานแห่งเหล่าวีรบุรุษ มั่งนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้ เอาละครับวันนี้ก็มาจะ วันนี้ก็จะมาสอนบัคบอสเดรกกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะขอกันมานะครับ ก็จะมาสอนบัคสักหน่อย ไอ้ติด เดิน นี่ผมก็ปั๊มเวลมาก่อนแล้วนะครับ ก็เวล หกสิบแปดแล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์ อี เอ็กซ์ พี คูณสองก็เลย ลงดันทั้งวันนะครับ ตัวผมก็จะไปเล่นสายแท้งกันนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ในเขาจะเล่นสายแท้ง ผมมีตัวทั้งหมดทั้งสี่ตัว ก็จะหาปั๊มเบล ตัวธนูสักหน่อย เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไป ตรงชั้นสามเลยกันนะครับ เอาไวๆเลย เอาละครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงชั้นที่สามกันแล้วครับ เดี๋ยวก็ลากคนนี้ก่อน มา ขึ้นมาลากเลย เออเดี๋ยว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  นะครับ ไปขึ้นไป มาดิตัวนั้นนะเออมา เอายังไม่ตายเอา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  เอาเอาเอา นะครับ ไป นี่ครับตรงนี้จะเป็นที่บักบอสนะครับเดี๋ยวกำจัดพวกนี้ก่อน แล้วค่อยบักบอสกันโอเค มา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  มา เวลขึ้นดีมากเลย ของที่ใช้ผมก็ของกากๆนะฮะเนี่ย เลขหก นี่ก็หาซื้อดาบก็กากๆครับ โล่ก็จะเปลี่ยนเนี่ยสามอย่างนี้ครับต้องหาเปลี่ยนใหม่ ผมก็จะเล่นเกมพวกแนวออนไลน์กันนะครับก็ เกมออนไลน์ว่าผม ชอบพวกเกมออนไลน์มากกว่า เพราะมันจะมีเพื่อนเล่นด้วยไงไม่รู้ว่า แต่ผมไปล่าตัวม่วงกัน โจรสลัดน้อย มามามา ครับเราต้องลากไปมุมบนขวากันนะครับ ลากมามุมบนขวา แล้วก็เดินทะแยงมาที่รัง กล่องรังนะครับ skill มา นี่ครับเราก็ลากมาอยู่นี้ ตรงนี้แล้วก็เดินทะแยงลงมา เอา มาอยู่เนี่ยครับ ไม่ติดโอ้โห ตรงกล่องนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมครับบริเวณสี่เหลี่ยมเขาห้ามเข้าเราก็ต้อง ให้บอสมายืนนี้ครับ จะเป็นบริเวณสี่เหลี่ยมนี้ครับ ติดติดนี่ครับเอ้า เฮ้ย ทำไมทำนี้มันนานจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนสองพัน โดนสองพันห้า บอสมาไหม ไม่ไม่ไม่นะไม่นะ อย่าใช้ skill สิ นะครับบอสติดแล้วครับ เราก็นั่ง ก็บอกเลย น่าแค่ งานบอสจะนิ่งครับ อืม เนี่ยครับ ตรงขามันเหมือนจะติดตรงร่องน้ำตรงเนี้ยครับเนี่ย เห็นนะครับ ตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะติดตรงนี้ แล้วก็จะค้างอ่ะ จะนิ่งเลย แต่มันยังจะใช้ skill ได้ครับ แต่ถ้าเลยกล่องไปก็ เอ้า โอ้โห พูดทันขาดคำ ตาย เอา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 โหย โหยโหยหนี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 ก่อน โอ้ ใครเลยกล่องนี้ เอา โอ้โหย โอ้ ขี้เกียจเลยเห็นแบบเนี้ย เอาละครับ บอสก็ติดอีกรอบแล้วนะครับ ก็ ขอแนะนำครับ ห้ามให้ใครเลยกล่อง กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ กับถังน้ำเนี่ย ห้ามเลยครับ แม้แต่นิดเดียวห้ามเลยครับ ก็อยู่ตรง ที่ผมแล้วก็ใช้ skill เล็กยิงนะครับ skill เล็ก เออ skill เวทที่มันอันเล็กอะครับ ไม่ต้องใช้ skill ใหญ่ skill ใหญ่จะยิงไม่ถึงนะครับ เราก็รอให้บอสตายเฉย เราก็นั่งเฉยครับ วิ อีกคนล่ะครับ เราต้องแบ่งกันครับ สามคน เออ ใครเอาไปขายดีอะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในสภาวะจนนะครับ อะไรอะ นี่ครับ มีเงินอยู่ เจ็ดแสนเก้า เออ ใครได้ของ ใครได้ของ อ้าว ไม่ได้ครับ ไม่มีใครได้ เฮ้ย มีคนได้อยู่ หารไหมล่ะ ไม่มีอะไรหาร ได้โอลิมาก้อนหนึ่ง เออ นี่ครับ รูนโอลิเหรอ ไม่ใช่ ครับ ก็แค่นี้ครับ ถ้าชอบนี้ ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็ถ้ามีบอสอื่นก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะลองทำดู